แมกไม้เขียวสด ดอยหัวหมดเชิญชู ทีลอซูงามล้ำ ตระหง่านง้ำลอยฟ้า ล่องธาราชมไพร ชายแดนไทยอุ้มผาง โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม เดิมมีชื่อว่า โรงเรียนบ้านอุ้มผาง ต่อมากระทรวงศึกษาธิการ ได้แต่งตั้งให้เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ตั้งอยู่ที่เลขที่ สี่ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ หนึ่งร้อย ตารางวา ปัจจุบันบริหารงานโดย นายจิรพงศ์สุริยา ผู้อำนวยการโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม นางสาวทิวารัตน์วงยา และนางสาวอารีรัตน์อยู่รำ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทั้งสายการเรียนสามัญและสายอาชีพ ประกอบด้วยนักเรียนไปกลับ และนักเรียนประจำพักนอน จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ให้ความสำคัญในการพัฒนาการศึกษา โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม มีทักษะการทำงาน สืบสานพระราชดำริ และมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์การจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ ที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต และคุณภาพทางการศึกษา มีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การหารายได้ระหว่างเรียน และโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ จากความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ส่งผลให้ได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลระดับเหรียญทอง หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เรื่องการส่งเสริมศักยภาพ และพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน โดยการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมันเทศ จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ การประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ รางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ด้านการมีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดส์ ระดับชาติ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดส์ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดส์ ระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มวิชาเทคโนโลยี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดส์ ระดับชาติ รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น และครูดีเด่น จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รางวัลชนะเลิศ พระพฤหัสบดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคุรุสภา รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เด็กเปรียบเสมือนดอกไม้เล็กๆ ที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่ ให้แต่ละดอกนั้นงดงามในแบบของตนเอง และเจิดจรัสในยามที่ได้อยู่ร่วมกัน โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม พร้อมที่จะดูแลเพื่อปกป้องดอกไม้เหล่านี้ ให้เบ่งบานอย่างมีคุณภาพ โดยไม่เลือกชาติพันธุ์และถิ่นที่อยู่ ดังคำกล่าวที่ว่า อยู่เมือง อยู่ป่า ได้รับการศึกษาเท่าเทียมกัน